ยังอยู่กับรายการแทนคุณแผ่นดินครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากรครับซึ่งน้องๆเหล่านี้นะครับได้ทำหนังสือพิมพ์ฟ้าใหม่ขึ้นมานะครับเป็นหนังสือพิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับภายในโรงเรียนของพวกเขาเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าคณะกองบรรณาธิการเนี่ยแต่ละหน้าซึ่งรับผิดชอบในการทำหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งออกมาเนี่ยเขาคิดยังไงแล้วเขาคิดประเด็นที่จะเอาข่าวไหนลงนะครับเราจะไปคุยกับบก.หรือบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะครับคุณอรวรรณอิทธโชตินะครับเป็นบก.
ค่ะ
นะครับก่อนถูกแต่งตั้งเป็นบก.อาจารย์เนี่ยมาพูดคุยกับน้องว่าเธอจะต้องรับผิดชอบในการทำหนังสือพิมพ์อีกฉบับหนึ่งเคยบอกไหม
เอ่ออันไม่ค่ะไม่ได้บอกค่ะเป็นการสมัคร
ไม่ได้บอกแต่ไปสมัครไป สมัครใจ
ค่ะสมัครใจ
นะครับทั้งหมดน้องๆทั้งหมดที่สิบคนนี้ประมาณเข้าไปสมัครใจ
ค่ะเป็นการสมัครใจค่ะ
เป็นการยื่น
อ่า
เจตจำนงเข้าไป
ค่ะ
ฮะคิดยังไงถึงอยากทำหนังสือพิมพ์
คือก็โดยส่วนตัวหนูก็ชอบเอ่อในการทำข่าวดูข่าวอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
หนูก็เลยคิดว่าถ้าได้ลองเข้าไปทำงานตรงนี้มันจะเป็นประสบการณ์ของเราด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์กับโรงเรียนกับ
ครับ อืม
กลุ่มคนหรือปัญหาในโรงเรียนที่เราต้องการที่จะแก้ไขด้วยอะค่ะ
ครับ
เพื่อเราจะได้ตีแผ่ข่าวที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นข่าวที่เราต้องการให้โรงเรียนเนี่ยปรับปรุงแก้ไข
อืมอืมอืม
ให้เกิดประโยชน์กับโรงเรียนแล้วก็นักเรียนเพื่อนๆหรืออาจารย์ของเราอะค่ะ
ครับฉะนั้นเวลาข่าวแต่ละข่าวที่เราได้มาหรือเราประชุมโต๊ะข่าวกันใช่ไหมฮะประชุมข่าวว่าเอาฉบับนี้เราจะมีหน้านี้เราจะเล่นเรื่องหนึ่งสองสามสี่ห้าให้แต่ละคนซึ่งก็มีการแบ่งหน้าที่กัน
ก็เลย ค่ะ
ความรับผิดชอบอย่างชัดเจนหน้าหนึ่งใครดูคอลัมน์หน้าสองใครดูข่าวอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออันนี้ก็จะมีการแบ่งฉะนั้นพอถึงกระบวนการเข้าประชุมข่าวเนี่ยคนที่จะกำหนดข่าวคือใครฮะบก.หรือต่างคนนำเสนอกันเอง
คือเอ่ออย่างแรกเลยนะคะเราก็จะมีการประชุมโต๊ะข่าวโดยหัวหน้าของแต่ละโต๊ะข่าวอะค่ะจะไปหาประเด็นประเด็นคือประเด็นที่เป็นจุดสนใจเป็นเรื่องที่เราต้องการเร่งแก้ไข
อืมอืม ครับ ครับ อืม
เอามาเสนอกับที่การประชุมโต๊ะข่าวอะค่ะ
ครับเหมือนเหมือนเหมือนที่ว่าประเด็นที่เราต้องการแก้ไขเหมือนคล้ายๆว่าจะจับผิดโรงเรียนอะไรประมาณนั้นหรือผู้บริหารโรงเรียนอะไรประมาณนั้น
จาก อ๋อไม่ใช่ค่ะคือเราอย่างเช่นเอ่อ ประเด็นนั้นเราเป็นปัญหา
อ่ะประเด็นเรื่องขี้นกอ่ะประเด็นเรื่องขี้นกผมยกตัวอย่าง
อ่าอ่าค่ะ คือไอ้เรื่องเรื่องขี้นกเนี่ยนะคะก็คือเป็นปัญหากับนักเรียนส่วนมากที่จะไปรับประทานอาหารที่โรงอาหารเพราะฉะนั้นนักเรียนส่วนนั้นก็จะต้องเกิดปัญหาเกิดปัญหาขึ้นมาค่ะไม่มีที่นั่งที่นั่งแล้วมันสกปรก
ครับ อืม อืม
คือนักเรียนส่วนนั้นก็จะต้องการให้โรงเรียนปรับปรุงแก้ไข
ครับ
ค่ะให้มันเกิดความสะอาดให้มันเกิดเอ่อเอ่อสุขภาพที่ดีในการนั่งทานอาหารอะไรค่ะ
อืม ครับ แล้ววิแนวทางแก้ไขนะฮะเพราะนกมันจะหมดไปไหม
อ่าอันนี้
ขี้นกเนี่ยอาจจะหมดไปล้างเป็นรายวันแต่ว่าขี้นกมันจะหมดไปไหม
ค่ะค่ะ นกไม่ไม่มีทางหมดไปค่ะเพราะฉะนั้นต้องหาแนวทางแก้ไขโดย
ฮะ อืม
เราก็คือเราเสนอข่าวออกไปเพื่อให้ผู้บริหาร
ครับ
ทางฝ่ายที่เป็นฝ่ายที่จัดการในตรงนั้นมาช่วยดูแล
อืม
ใน
ต้องคิดวิธีการ
นักเรียนที่มีปัญหาค่ะ
อืมเรามีหน้าที่นำเสนอ
ค่ะ
เป็นเสียงให้กับนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับคราวนี้ความรับผิดชอบที่กระจายกันไปนะครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดมาบก.นี้ต้องรับผิดชอบ
ก็มีส่วนด้วยค่ะ
มีการฟ้องร้องไหมที่ผ่านมา
ไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะ
ครับ ไปโวยวายใส่ร้านอาหารเขาบอกว่าทำอาหารไม่สะอาดอย่างงู้นเนี้ยร้านค้าเขาโวยวายกลับมาไหมเขาบอกที่ไม่เป็นความจริงเรื่องนี้
ก็ตรงนี้ไม่มีนะคะเพราะว่าข่าวเราไม่ได้พาดพิงรุนแรงค่ะ
ไม่มีใช่ไหม อืมแต่เขายอมรับ
เขาก็ยอมรับค่ะ
เขาแล้วเขาแก้ไขไหม
มีการแก้ไขค่ะ
ครับครับครับแล้วรองบก.นะฮะเข้ามาช่วยยังไงฮะคุณธนาพรมูลผลครับ
ค่ะก็จากที่อรวรรณได้บอกไปแล้วก็คือก็เราจะมีการประชุมโต๊ะข่าวเพื่อหาข้อสรุปว่าเราจะกำหนดประเด็นไหนเพื่อมาเป็นข่าวหนูก็มีส่วนช่วยในการช่วยเขาช่วยอรวรรณตัดสินใจว่าข่าวนี้ควรจะอยู่คอลัมน์ไหนอยู่อะไรยังไงแล้วก็เป็นคนช่วยเอ่อประสานงานเกี่ยวกับข่าวต่างๆให้เกี่ยวกับให้มา
ครับ อืม ครับ มีการถกเถียงกันไหมฮะอย่างนักข่าวเขียนข่าวมาแล้วแล้วก็บก.เข้ามาอยู่ที่กองบรรณาธิการนักข่าวบอกข่าวนี้มันต้องขึ้นหน้าปกข่าวนี้มันไม่ควรอยู่หน้าห้าหน้าหกมีไหม
เอ่อไม่มีค่ะแต่จะเป็นการคุยกันมากกว่าว่าข่าวนี้ควรจะอยู่ตรงไหนดีหรือว่าควรจะเอาข่าวนี้ไปเป็นหน้าหนึ่งดีไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ มีเหตุผล ที่จะอธิบายได้
ใช่ค่ะ
นะครับคุณสุวิการฮะนะครับคุณสุวิการก็เป็น
หัวหน้าฝ่ายข่าวหน้าหนึ่ง
หัวหน้าฝ่ายข่าวหน้าหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะครับหน้าหนึ่งนี่ส่วนใหญ่เป็นข่าวอาชญากรรมนะนะฮะหน้าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับตกลงในการพิจารณาข่าวลงเข้าหน้าหนึ่งเนี่ยหน้าหนึ่งเนี่ยมันมีความสำคัญก็คือว่าเวลาหนังสือพิมพ์ที่จะไปจำหน่ายเวลาวางแผงเนี่ยมันจะต้องข่าวนั้นจะต้องเป็นจุดสนใจที่พอคนไปดูปุ๊บเขาจะต้องหยิบขึ้นมาอ่านทันทีอันนี้มีแนวคิดพาดหัวยังไงข่าวหน้าหนึ่ง
คือก็ ต้องเป็นข่าวที่แบบว่าเป็นผลกระทบกับนักเรียนแบบส่วนใหญ่อะค่ะแล้วก็แบบโดยตรงด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่ โดยตรง อืม
ถึงก็จะคัดเป็นข่าวหนึ่งข่าวสองข่าวสาม
อืมก็คือโดยเอาผลกระทบโดยรวมที่มีผลต่อคนหมู่มากเข้ามาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืมแล้วก็เป็นผลกระทบที่ ผู้บริหารต้องแก้ไขเลย
ใช่ค่ะ
อืมถือว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงสำหรับนักเรียนในประเด็นนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องของอ่าเรื่องแก้ปัญหาตู้น้ำดื่ม อันนี้ก็ต้องพาดหัวเพราะว่าน้ำดื่มดื่มกันทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่าอันนี้คิดเองหรือว่าเป็นกองบรรณาธิการคิด
คือต้องคือในค่ะ
แลกเปลี่ยน
เราเปลี่ยนระหว่างความคิดของสมาชิกว่าข่าวเนี้ยมันกระทบยังไงบ้าง แล้วก็ไปกระทบกับใครบ้าง
ครับ อืมอืม
แล้วก็ถ้าเป็นแบบกระทบคนส่วนใหญ่เลยก็ต้องรีบเอาดึงมาทำข่าวค่ะ
ครับมีไหม เขาโทรมาขู่ฆ่า เจ้าของตู้น้ำดื่มโทรมาขู่ฆ่าครูบอกอย่าห้ามเสนอข่าวนี้มีไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ <chuckles>
ยังไม่มีนะฮะแต่ถ้าไปไปเป็นวิชาชีพจริงๆเนี่ยอาจจะมีนะ นะฮะ
ค่ะ
คุณหัตถยาครับ ครับอันนี้ก็เป็นข่าว รอบรั้วนะฮะที่อยู่ในรั้วของโรงเรียนนะครับนำเสนอทั้งบวกและก็ลบ
คือเราจะนำเสนอเกี่ยวกับที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะคะเช่นแบบประชาสัมพันธ์ว่าจะมีการสอบอะไรวันนี้เพื่อให้นักเรียนได้รับรู้ข่าวสารภายในโรงเรียนแล้วก็อาจจะเป็นนอกโรงเรียนด้วยว่ามีการสอบโอเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้นักเรียนรับทราบแล้วก็ได้เตรียมตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืมมีการติวเตอร์ใส่ลงไปด้วยไหม
ก็ถ้าเกิดอาจารย์ท่านไหนแบบมีการแบบอยากจะเสนออะไรเงี้ยเสนอข่าวอะไรให้นักเรียนทราบอาจารย์เราก็จะไปติดต่ออาจารย์แต่ละหมวดอะค่ะว่ามีข่าวอะไรที่จะประชาสัมพันธ์หรือเปล่าแล้วเราก็จะเอามาลงรอบรั้วค่ะ
ครับเช่น
เช่นจะมีการสอบปลายภาคจะมีการแข่งขันทักษะวิชาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าต่อไปภาค อืม ครับ แล้วส่วนใหญ่คนเขาอ่านไหมคอลัมน์นี้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์หมวดสีคนจะไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่
ส่วนใหญ่คนก็จะอ่านนะคะเพื่อแบบให้รับรู้ข่าวสารภายในโรงเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืมอืมอืมคุณปฏิพัฒน์ฮะในฐานะที่ทำกราฟิกดีไซน์หน้าตาอย่างเงี้ยเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยฟ้าใหม่เนี่ยทำไมต้องฟ้าใหม่
ก็ฟ้าใหม่เป็น ชื่อหนังสือพิมพ์ ก่อนที่เป็นรุ่นผมอะครับ
ก่อนก่อนที่ผมจะมาอ่าพูดว่างั้นเถอะ
ครับ อ่า
นะฮะ
รุ่นพี่เขาทำไว้
อ่า
ก็เลย เราก็ยึดหลักแนวทางเดิมของหนังสือพิมพ์เรา
ยึดหลักแนวทางอย่างนี้ ครับ
ที่เป็น ของเราเองนพกครับ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยมันจะเป็น
อ่า
top box
ครับ
นะครับ เป็นแนวนอนตลอดอ่าอันนี้กราฟิกมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดูดึงดูดคนที่จะมามากขึ้นไหม
ใช่ ก็ มีบ้างครับ เปลี่ยนดีไซน์ตลอดเรื่อยๆ อย่างเช่นข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอืมข้างในก็จะมีการเปลี่ยน
ครับก็ทำให้ผู้อ่านจะได้แบบ ชวนเขาอ่านมากยิ่งขึ้น อยากให้เขาเปิดอ่านมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนี้เราไปเรียนมาจากไหนกราฟิก
อ๋อ ก็ไม่เรียนนะครับเป็นความถนัดส่วนตัวครับ
ยังไม่ได้เรียน อืมรอจบก่อนจะไปเรียน
ครับ
ใช่ไหมฮะอืม นะฮะก็ ที่ทำมานะคิดว่าเราเดินมาถูกทางหรืออย่างที่เข้ามาทำหนังสือพิมพ์ในการทำกราฟิกเนี่ย
ครับ ผมว่าก็มีส่วนนะเป็นส่วนผมมันชอบอยู่แล้วเรื่องอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เรื่องกราฟิกเรื่องดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ออกแบบอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ ฮะ ฮะคุณธันดาครับคุณธันดา อันนี้อยู่ข่าวการศึกษา
ค่ะ
ข่าวการศึกษานี่นำเสนอแง่มุมของการศึกษาหรือว่าโจมตีผู้บริหาร
ค่ะ เกี่ยวกับแนะนำเรื่องการศึกษาค่ะ
อ่าเรื่องการศึกษา
ว่าเรามีการพัฒนาการศึกษาไปถึงไหนแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ และส่วนไหนที่ แบบ ไม่ ไม่ดีค่ะ เราก็จะนำเสนอไปเพื่อให้แก้ไข
อืมอืมก็คือจะมีข่าวจากนอกรั้วนะครับจากกระทรวงศึกษาจากทบวงกรมนะครับการศึกษาทั้งหลายนี่เข้ามามีวิทยาการใหม่ๆเข้ามาก็จะเอามาบรรจุไว้ในข่าวการศึกษา
ค่ะ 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 ค่ะ
เพื่อที่จะบอกกล่าวให้กับ นักเรียนที่อยู่ในนี้ได้ทราบผ่าน
ค่ะ ค่ะ
สื่อสิ่งพิมพ์
ค่ะ
นะฮะที่ผ่านมาเราคิดว่าเรามีองค์ความรู้รอบด้านที่เราดึงมาหมดไหม ที่จะใช้หรือว่าเวทีมันน้อยไป
ก็ หมดค่ะ
หมดนะฮะ
ค่ะ
เข้ามามีหนึ่งหน้าเต็มเลย
ค่ะ
ครับประมาณหนึ่งหน้าเต็มก็จะมีอยู่นะฮะในหน้าของการศึกษาคุณจิรนันท์ครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งแวดล้อมอ่าอันนี้เป็นเรื่องของผลกระทบแน่นอน นะครับก็กระทบกับคนที่อยู่ในนี้และขี้นกสงสัยเป็นโต๊ะนี้ป่ะฮะ
เปล่าค่ะ
เรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่ใช่
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องอะไรฮะ
เป็นเรื่องของการทาอาทาสีอาคารแล้วก็การที่น้ำเน่าเสียค่ะ
อ๋อฮะก็มีทั้งบวกทั้งลบ
มีทั้งบวกและลบค่ะ
อืมทาสีอาคารก็คือเป็นเรื่อง ที่จะต้องบูรณภาพเพื่อทัศนียภาพให้มันสวยงาม
ค่ะทำให้สวยงามแล้วก็ให้เด็กมีความคิดที่ว่าเรียนแล้วไม่น่าเบื่อค่ะ
อืมอืม
ส่วนผลกระทบนะคะก็คือการที่เราทาสีอาคารในช่วงเนี้ยมันจะมีกลิ่นเหม็น
ครับ
แล้วก็จะเป็นผลกระทบต่อนักเรียนคือทำแบบว่ามันจะกวนนักเรียนเวลาเรียนนะคะทำให้นักเรียนไม่มีสมาธิอะค่ะ
ครับ อันนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะฮะอันนี้ที่ที่ดูมาจริงๆแล้วในสิ่งแวดล้อมในรั้วของโรงเรียนเนี่ยมีมากมาย
ค่ะ
ทำไมคิดถึงจับประเด็นตรงนี้มา
คือว่าช่วงนี้นะคะเป็นการเปิดภาคเรียนแล้วก็มีการทาสีอาคารเรียน
ครับ
ซึ่งดิฉันคิดว่าถ้าจะมีการทาสีอาเคียอาคารเรียนน่ะนะคะน่าจะมีช่วงตอนที่ปิดเทอมเพราะว่าจะไม่มีผลกระทบต่อเด็กนักเรียนค่ะ
ครับวรนัญญาครับเป็นข่าวกีฬา นะครับข่าวกีฬา ปีหนึ่งมีแข่งกีฬากี่ครั้งครับ
มีเทอมหนึ่งจะเป็นกีฬาต้านยาเสพติด
อืม
ส่วนเทอมที่สอง
อันนี้เป็นการรณรงค์
ค่ะ
ไม่ได้แข่ง
ก็เป็นมีรางวัลด้วยค่ะ
อ๋อมีรางวัลด้วยมีการแข่งด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็กีฬาโรงเรียนกีฬาสี
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะนำเสนอ
เป็น เป็นนำเสนอประประมาณว่าใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่สองใครได้ที่สามแล้วก็
อ๋อเป็นแค่ผล
ค่ะแล้วก็ กล่าวประมาณว่า กีฬานี้มันมีประโยชน์อะไร
อืมอืมอืม
กับสิ่งที่เรามานำเสนอค่ะ
ครับเราคิดว่าเรายังขาดอะไรไปบ้างในการนำเสนอเรื่องมุมมองเกี่ยวกับกีฬา
คิดว่าน่าจะนำเสนอให้ ละเอียดมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่า
ครับ
บางข้อมูลยังไม่ชัดเจนมาก
ครับพื้นที่เราน้อยไปหรือว่าเรามีเวลาให้กับการทำสื่อน้อย
ก็ทำพื้นที่น้อยค่ะ
พื้นที่น้อยด้วยแล้วมีเวลาให้กับ
ก็ก็
<laughs> น้อยด้วย
ค่ะ เพราะต้องเรียนเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมฮะอืมฮะ คุณ วรรณพรครับ อันนี้เป็นสกู๊ปพิเศษโอ้โหนี่คอลัมน์นะฮะนี่ค่าจ้างแพงนะฮะ
ค่ะ
<laughs> คนเขียนสกู๊ปพิเศษเนี่ย